ทางนู้น <laughs> ไม่ต้องไปทางนู้น
เอาแม่มาสลับกันอีกแล้วอ่ะ
ก็แม่ทำกล้องหน้าอุ้ยมีอะไรติดฟันแม่ไหมลูก
สี
ลิปเหรอเช็ดให้หน่อยค่ะแม่ไม่เห็น
แม่ก็เช็ดเองสิ
อ่ะโอเคค่ะ ออกหรือยังคะทุกคน ออกหรือยังคะ
ยังค่ะ เอาแล้ว
จริงเหรอ ออกแล้วค่ะแม่ก็เช็ดเองสิ ขอบคุณค่ะ จบ จบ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  จบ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  ยูจินเธอชอบขายขำจ้ะขายคุณแม่ค่ะ ไม่ได้ขายขำอย่างเดียวค่ะขายคุณแม่ อุ้ยทำอะไรอ่ะลูก
ที่แผลค่ะ
เป็นอะไรอะคะ
ดูค่ะ
ยุงกัดเจ็บไหมคะ เจ็บมากไหมคะ
ยูติดมันกับข้างไหนจนเจ็บ
เตะบอลกับใครนะ
กับเพื่อนที่โรงเรียน
กับเพื่อนที่โรงเรียน
ตอน อยู่จนโต
ค่ะ
ตอนอยู่จนโตอ่ะอีกก็แต่อยู่เรียนเตะบอลแต่คุณครูก็ปีดใจก็ล้มเจ็บตรงนี้
คุณครูก็ปี๊ดด้วยเหรอคุณครูก็เป่าปี๊ดใช่ไหม ยูล้มเหรอคะ แล้วทำไงถึงล้มอะลูก
เพราะว่าหนูเราเรียนให้ หนูเจ็บบอลล้มอะไรวันนั้น
แล้วใครเห็นไส้กรอกขนมปังคุณแม่บ้างอะ มีใครเห็นไหม
ของใครคะ
ไก่ยืด
เออ <laughs> มาตรงนี้มาแม่แกะให้มา
ไม่มีกะ
กะ
อยากดูทีวีอ่ะ
ได้กะแกะด้วยตรงนี้นะคะ มาตรงนี้เอาเลื่อนเก้าอี้มาค่ะ ทุกคนวันนี้ยูจินจะมากินขนมปังไส้กรอกไหนหยิบมาสิคะลูก
ขอดูแผลก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ทำไมอีกคะ มันทำไมอีกลูก มันเกิดอะไรขึ้นอีก บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่ซึ่งซื้อไม่ใช่ค่ะ หลังใหม่เดี๋ยวไปกลางเดือนนะคะ เห็นมีคนไปเถียงกันเรื่อง อันนี้แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะแต่ว่าเจนนี่ก็อยากพูดเผื่อคนที่เขาคอมเมนต์ผ่านมาได้ยิน เขาบอกว่า เจนนี่อ่ะเหมือน feel แบบว่าโดนเซลล์หลอกขายหรือเปล่าที่บอกว่าโครงการบ้านอ่ะอยู่ห่างจากโรงเรียนฮาโร่อ่ะ8 นาที คือต้องพูดตรงๆว่าไอ้8นาทีมันเป็นช่วงเวลารถไม่ติดนะคะ แล้วก็คือถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะแน่นอนมันต้องบวกไป 30-40 หรือว่าอาจจะเป็นชั่วโมงแหละเจนนี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยไปโรงเรียนนั้นตอนเช้า แล้วก็ลูกยังไม่ได้แบบเปิดเทอมใช่ไหม แต่สิ่งหนึ่งเลยคือ
และวันนี้
อันนั้นอ่ะถ้ากรณีรถไม่ติดอ่ะ8นาที แล้วบ้านเจนนี่อ่ะกรณีไม่ติดอ่ะรถไม่ติดอ่ะบ้านหลังเก่าอ่ะกรณีรถไม่ติดคือ
มันมีคาโบจิไว้ให้นาจ้า
40 นาทีได้ค่ะ พี่วีเปิดให้หน่อย แล้วแสดงว่า
ยูอะไรครับ
ถ้าไปจากบ้านเจนนี่หลังเก่าตอนนี้มันก็เกือบเกือบ2ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่า
ช่วยพี่หารีโมท
ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนั้นก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเจนนี่คือวิเคราะห์มาแล้วคิดมาแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยเธอโดนหลอกขายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ได้หมด
<laughs> แล้วเจนนี่ก็ไปบ้านโครงการนั้นมา
ไม่มีเลย
ตรงนั้นนะคะใบนั้น
แล้วในช่วงเวลารถไม่ติดมันก็5นาที8นาทีจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าถ้าช่วงรถติดเราก็
ไปไหนอ่ะ
ตามนั้นค่ะ เพราะว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองรถติดอยู่แล้ว
มันแน่
น้องลองดูตรงนั้นสิ
เจนนี่โอเคไม่ได้แบบซีเรียสนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆแบบไม่ต้องไปเถียงกันหรือว่าคิด
ถูกเข้า
เครียดหรือว่ามองว่าเฮ้ยเจนนี่โดนลงโดนหลอกไม่เกี่ยวทุกคนเราไม่ได้โง่นะ เราก็รู้เวลาที่เราไปดูบ้านอยู่ว่ากี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย
เออ
มันเป็นเรื่องปกติมาก
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> แล้วไปโรงเรียนตอนเช้ากับตอนเย็นอ่ะมันเป็นช่วงเวลา prime time คือรถติดมันเป็นเรื่องปกติคือ
ยืดวันนั้นไปก่อนนะ
ถ้าเราจะอยู่ที่กรุงเทพล่ะเราต้องเข้าใจแล้วก็ทำใจกับเรื่องนี้
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีรีโมทอ่ะรู้ปะ
มันแบบสบายใจมากทุกคนไม่ต้องแบบซีเรียสกันเลย <laughs> เห็นแม่กินแล้วอยากกินมาค่ะวันนี้เราจะมากินแกงกะทินะคะ หมู3ชั้นกับยาหนัดหรือว่าสับปะรดนั่นเอง
มันไม่หา
ขอ
ยัง
พี่หารีโมท
หารีโมทไม่เจอ
อ้าว จริงเหรอ เวลาย้ายบ้านเอาของไปบ้านไปไหมเอาไปแค่ของที่จำเป็นค่ะเพราะว่าที่นู่นมีหมดแล้ว
ถอนหายใจด้วยโอ้โห
ของส่วนตัวที่จำเป็นอะไรเงี้ย
อยู่ไหนวะ
หลังนี้ขายแหละ เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะแล้วก็ พอไม่ได้อยู่ดูแลมันก็อาจจะโทรมได้แล้วมันเป็นยังเป็นหลังใหม่
พี่ปีมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ไม่โดนอ่ะ
ขอนั่งนะ
นั่งไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหัก
ไอ้ขอนั่งตรงนี้นะ
ได้ค่ะ แต่รีโมทไปไหน
ยูจินพูดเพราะตลอดเลยถ้าอยากให้ลูกพูดเพราะนะคะเราต้องพูดเพราะๆกับเขานะ
พี่มีถามยายแป้วให้
หลังนี้ รวมแต่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จอ่ะ40 กว่าล้าน ขาย30 ล้านพอเอาไหม ถ้าอยากได้จริงอ่ะ ถือว่าแบบเอาไปเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่อ่ะ พร้อมเฟอร์ไหมได้ให้ทุกอย่างเลยโคมไฟอันละล้านกว่าบาทนี่ก็ให้ ทำไมเที่ยงแล้วทุกคนไม่บอกผ่อนกับเจนนี่ได้ไหมอย่าเลยค่ะเดี๋ยวเรามีปัญหาทีหลังกันเปล่าๆเจนนี่ไม่ชอบมีปัญหากับใครเรื่องเงิน ถ้าพี่ผ่อนได้ก็ดีไปเดี๋ยวพอพี่ผ่อนไม่ได้แล้วเจนนี่ไปยึดเจนนี่ก็ดูเป็นคนใจร้ายอะไรเงี้ยไม่เอาดีกว่า ผ่อนธนาคารเถอะพี่ ไม่อยากเป็นคนใจร้ายในสายตาใคร ทำยังไงให้ลูกพูดเก่งพ่อแม่พูดกับลูกเยอะหรือเปล่า พ่อแม่ต้องพูดกับลูกเยอะๆนะลูกถึงจะพูดเก่งอะค่ะ
ผีดังเดียว ผี
รักเบบี
แล้วนี่ทำอะไรผิดเนี่ย
จุ๊บเบบีอะลูก
อันนี้ทำอะไรผิด
นั่นนี่ยังเห็นอยู่เลยแต่อยู่ตรงอ่ะ
โอเค อันนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เขาเรียกอาบน้ำยังลูก
ยังไม่อาบเพิ่งตื่นเนี่ยก็เลยมาเอาของ
ตอนนี้ นั่นที่อยู่ต้องมาเร็ว
โอ้พูดเร็วพูดเร็ว
ไปตรงนั้น
ถูกแล้ว
อยู่คนเดียว
อยู่ตรงนั้นเหรอ
อาลีเพิ่งตื่นค่ะให้น้องพักก่อน
นี่
ค่ะลูกใครทำอะไรคะ
แต่ที่ทำ
อาลีทำยังไงอะ
อ๋อ
ได้ให้อยู่ มา
ไอ้ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ได้ได้อยู่
อาลีไล่อยู่ยูไล่ยังไงคะ
ไปหาหมี
ไหนพูดยังไง
ยังไม่ได้บอกเลยยูเป็นพินอคคิโอนะยูโกหกจมูกยาวแล้ว
อาลีพูดยังไง
ไม่อยาก
ยาวยูโกหกน่ะ
ไม่
ไอ้ยังไม่ได้ว่าเลย
ได้ที่ว่าอยู่แล้วอ่ะ
นาลีว่าอยู่ยูหรอว่าอะไรคะลูก
ต้องออกมา
แล้วจมูกออกมาไหม
ไม่
แล้วยูโกหกไหม
ไม่
แล้วใครโกหกคะ
นานี่ยังไม่ได้ไล่นะนานี่รักอยู่
จริงไหม
ยูไม่ให้ตัวตาของเรานี่แล้ว
นี่งอนอยู่แล้ว งอนนะนะ
เออ
นานี่ซื้อมานะเคเบนั้นน่ะนี่ซื้อมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ ซื้อให้ใครลูก
ป๊าป๊าที่ให้
ป๊าป๊าซื้อให้
อ๋อ แล้วนี่ยังมีคลิปอยู่เลยนะ ที่เราถ่ายกันน่ะตอนเราแก่อะนานี่เป็นคนซื้อไม่ใช่ป๋าซะหน่อย
แต่ว่าได้ที่ตัวนึงใหญ่ๆอยู่หาตัวเด็กอันนึงไม่เจอ ตอนที่นั้น
หิวไหมลูก หิวหรือยังคะ น้องยูจินขา
ยัง จะ
หิวหรือยังคะ
อันนี้
หิวหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ไหนมากินนะพี่ๆดูจิพี่ๆบอกอยากเห็นยูจินกินอะไร มันคืออะไรคะ
แม่ทำไมเก้าอี้มันสลับกันน่ะ
เพราะว่าแม่สลับกล้องไงแม่ลองสลับให้ดูเอาไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม
เอ้าเจ๊เจ๊แป้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วป้าก็มา
ว้าว
ว้าวไม่เอาขนมปังแล้วเหรอ
เย็นอะไรก็ถึงนะ
วันนี้ค่ะ 3 ทุ่ม
นึกว่าทุ่มนึง
3 ทุ่ม
3 คนนะ
ใช่
ตัวแอปเปิ้ล ของยุไม่ให้
ไม่เอา ไม่เอาจ้ะ เย็น
ค่ะ
ไล่พี่มั้ย
ใช่
ทำทุ่ม
มันมีไปไหนไปไหนอ่ะ
ใช่
ไปไหนไปไหนแล้วอ่ะ
ไปเนนอยู่ที่รถค่ะเดี๋ยวไปเนนเอารถนาลี่ลงใต้ค่ะ พอนาลี่บินนาลี่จะอยู่กับยูยูค่ะ
ให้อยู่ไหม
บอลด้วย
ให้นายอยู่
ไอ้ป้าแนนอยู่แล้วนาลี่ล่ะ
นาลี่ล่ะ
ไม่
เบื่อแล้วอยู่ไรวันเอง
มามี อยากดูทีวี
กินแอปเปิ้ลก่อนค่ะ ไม่ดื้อค่ะไม่งั้นหมามีให้นาลี่อยู่
ไม่
ให้ป้าแนนอยู่ไหม โอเค
เปิดทีวี
ได้ค่ะเดี๋ยวนาลี่หารีโมทให้
แต่หารีโมทให้เยอะหน่อย
ใจกันนี่เอง อยู่ตาม ถ้าไม่อยู่ตามศอกบอก อยู่ที่ว่าลุมลงไปตามศอกบอกก็อยู่ข้างใต้โซฟาตอนแรก
พี่ถามว่ายูจินกินอะไรคะลูก
แอปเปิล
แอปเปิล อร่อยไหมคะลูก อร่อยค่ะ ถ้าเด็กนะคะแนะนำว่าถ้าน้องเริ่มเป็นแบบภูมิตกพักผ่อนน้อยเริ่มมีโศกมีสิวฮอร์โมนนะคะค่อยเริ่มทานก็ได้ค่ะพี่ๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวเด็กอย่างเงี้ยก็กินผลไม้จริงๆอย่างเงี้ยดีมีประโยชน์อันนี้หนูกินอะไรนะคะ แอปเปิลอร่อยไหมคะหนูเป็นสโนไวท์หรือเปล่า เจ้าหญิงของแม่ โอ้โหโอ้ย โอ้
ถ้ากินแอปเปิ้ลหรือ เป็นสโนไวท์สโน แอปเปิ้ลก็ได้
อ๋อเพราะเป็นแอปเปิลไม่ดีใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นแอปเปิลดีไหมลูก
ไม่อะ
อันนี้แอปเปิลดีไหม
ได้ทีเดียว
เอา
ดีนั่ง
ดีไหมตกลง ดีนะ ดีเนาะไทรอยด์เป็นพิษมีลูกค้าทานอยู่นะคะแต่ยังไงก็ถ้าใครมีโรคประจำตัวลองปรึกษาหมอดูนะคะใครที่แบบอยากหน้าใสอยากผิวดี สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะแม่ให้นมน้องทานได้ค่ะพี่ ส้มเจนดีจริงกินตั้งแต่ผลิตออกมาใหม่ๆตอนนี้หน้าจากสิวเยอะไม่มีสิวแล้ว แม่มีสิวไหม ยู
แม่เดี๋ยวนี้อ่ะ
มีสิวไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่ายูกินอะไร เพราะยูกินแอปเปิ้ลนะคะ ยูรู้ไหมว่าเดือนนี้เป็นเดือนเป็นมีวันอะไร ป้านกแต่งงาน ป้านกเป็นเจ้าสาว เอ๊ะป้านกแต่งงานกับใครคะ ลุงอะไร
อะไรอ่ะ
ลุงเน็ตเป็นทหารไงลุงเน็ตก็จะเป็นเจ้าบ่าวไง
ลุงเน็ตก็ เป็น เด็ก แต่งงานกับเจ้าชายเหรอ
ใช่แต่งงานกับเจ้าบ่าวลูกเขาเรียกว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าว โอเค แล้วเราก็ไปเดินในงานป้านกป้านกเขาลอดซุ้มด้วยนะ ลอดซุ้มคืออะไรลอดซุ้มก็คือในงานแต่งใช่ไหมคะเพราะว่าลุงเน็ตเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวและลุงเน็ตเนี่ยเป็นทหารลุงเน็ตก็เลยจะมีทหารหลายๆคนเนี่ยมาถืออย่างนี้ ถือซุ้มถือดาบอย่างนี้ให้เป็นซุ้มสามเหลี่ยมแล้วก็ให้ป้านกกับลุงเน็ตอ่ะเดินผ่านสวยๆ ใช่ไหมคะ ป้านกแต่งงาน ป้าของยูยู อุ้ย10บ้านแล้วทุกคนขออีก10บ้านเร็วอีก10บ้านพี่ๆค่ะอุ้ย93บ้านแล้ว ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะป้านกแต่งงานวันที่20นี้เจนนี่ก็ให้ของขวัญป้านก ได้ เรียนเชิญพี่ฉัตรนะคะไปแต่งหน้าให้ในวันแต่งงานทุกคนพี่ฉัตรแต่งคือสวยมากเพราะตอนงานแต่งเจนนี่อ่ะพี่ฉัตรแต่ง ตอนแบบนี้แต่งงานอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในพุงอะค่ะ
ตอนนี้เจนย่าอยู่ในท้อง
ตอนนี้เจนย่าอยู่ในท้องแล้วตอนนั้นน่ะ อยู่ แล้วเดี๋ยวอยู่ออกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โตแล้วใช่ไหม แสดงว่ายูก็เคยเป็นเด็กมาก่อนใช่ไหมลูก แล้วตอนนี้ยูเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อายุเป็นอะไร เจอะไร เจเจ
เป็นเด็กน้อยดีกว่า
อ๋อเป็นเด็กน้อยดีกว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเด็กน้อยดีกว่าผู้ใหญ่
ทำไมเป็นเด็กน้อยกับผู้ใหญ่
เป็นเด็กกับผู้ใหญ่ยูอยากเป็นอะไร
เด็กน้อย
เด็กน้อยเพราะว่า
น่ารัก
น่ารัก พอเด็กน้อยน่ารัก ก็เป็นเด็กดีกว่า ส้มเจนนะคะ กดได้เลยพี่ๆวันนี้นะคะ ราคาเต็มคือ790นะคะ วันนี้กดได้ไม่ถึง400นะคะ อุ้ย100บ้านแล้ว ขอบคุณค่ะ ออกงานไหนแม่ ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้มีไลฟ์สด 6.6 นี่แหละ ก็แต่งหน้าให้มันสดชื่นบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไป บ้านใหม่ เดี๋ยวไปบ้านใหม่ เดี๋ยวไปบ้านใหม่นะคะ น้องยูจินตัวสูงขึ้นเยอะมาก จริงหรือเปล่า จริงไหมคะ อายุอยากตัวสูงไหม เพราะตัวสูงมันจะทำไมคะ
ถึงของเล่น
ถึงของเล่น ก็คือเล่นของเล่นได้เหรอ แล้วถ้าตัวเล็กเล่นไม่ได้เหรอคะลูก
เล่นได้
อ๋อ
ตัวสูงเล่นไม่ได้
เพราะว่าทำไมคะ
เพราะว่าตัวสูงเกิน
ตัวสูงเกิน แต่ตัวเล็กเล่นได้ อ๋อ เพราะว่าตัวสูงเกินนะคะ เพราะว่าตัวสูงเกิน ยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่มาก ขอบคุณค่ะ <coughs> ยูจินคิดว่าการที่ยูจินเหมือนแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีไหม เพราะว่า เพราะมามีรักยูยู ขอบคุณนะคะ เห็นไหม ใครที่พูดว่ายูจินไม่รักเจนนี่ ยูจินรักเจนนี่ แล้วถ้ามาสมมติว่าเบบีออกมาแล้วหมามีท้องเล็กแล้วอะ สมมติหมามีไม่ท้องโตแล้วอะหมามีสามารถไปร้องเพลงคอนเสิร์ตได้ไหม ได้เหรอ แล้วยูไปด้วยไหม ไอ้หมามีไปแล้วยูไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วใครจะดูแลเจนย่าล่ะ เพราะว่าเจนย่าเป็นเบบีต้องมีคนอุ้มคนอาบน้ำอ่ะ
เจนย่าก็ออกมาแล้วป๊าป๊าก็อุ้มเนี่ย
ป๊าป๊าก็อุ้มเหรอ แล้วหนูจะช่วยดูไหมคะ หนูสามารถทำอะไรให้น้องได้บ้าง
ป้อนเน้น
ป้อนเน้นๆ เอาแพมเพิร์สให้น้อง
แล้วก็เอาของให้น้อง
เอาของเล่นมาให้น้องโอเค
แล้วก็เป็นน้อง
แต่ว่าตอนนี้เคี้ยวก่อนนะคะโอเคค่ะ เห็นไหมยูจินช่วยเลี้ยงน้องได้ ยูจินโตแล้วพี่ๆยูจินเขาเป็นเจเจแล้ว เขาพร้อมที่จะรักเบบีของเขาแล้วเจนย่าไม่ใช่เป็นของเจนนี่กับยิวนะคะแต่เจนย่าเป็นของยูจินเพราะว่าเราสี่คนเนี่ยเป็น
แม่ ยิ้มหวานสิ ไม่บอกแล้วน่ะ
ออกแล้วเหรอคะ มีอีกไหม
แม่เป่าดูก่อน หน้าตามีลิ้น
น่าจะมีลิ้นเอาถ้าไม่มีลิ้นจะทำยังไง แล้วเจนย่าเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ของพ่อของแม่แต่เจนย่าเป็นของยูจินด้วยเพราะว่าเราสี่คนเป็น ครอบครัว ล่าสุดยูจินบอกว่าแม่น่าจะมีลิ้น นะคะ ล่าสุด ว่ากันไป
แม่ยกขาดูสิยกขา
ยกขา
มีขา
มีขาใช่แม่มีขาลูก
แม่ยกมือดูสิ มีมือแม่อยากกิน
มีเยอะค่ะแบ่งกัน เราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะคะ ถ้ายูไปโรงเรียนแล้วยูมีขนมแบบเนี้ย แล้วเพื่อนก็เดินมาบอกยูจิน I want to eat ให้ไหม ให้ แม่มีขามีมือมีลิ้นนะคะทุกคนแม่ยูจินก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่ง นะคะ ไหนยูอ้าปากสิ ขอดูลิ้น ยูมีลิ้น ไหนขอดูจมูกสิ เฮ้ยยูมีจมูก ขอดูหู ยูมีหู
จะกินแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอเค ไม่ได้กินสักทีเรื่องอ่ะ
เอาแต่ไม่เจ็บคอนะ
ทำไมอ่ะ
ให้แม่กินเดี๋ยวไม่เจ็บคอนะ
เจ็บคอเหรอ ทำไมต้องเจ็บคอ
ทำไมกินเยอะ
กินเยอะเกินไปเหรอ แล้วยูกินเยอะได้เปล่า โอเค ยูจินบอกพี่ๆหน่อยค่ะว่าจิ้มตะกร้าหน่อยค่ะ
จิ้มตะกร้าหน่อยค่ะ
วันนี้ส่วนลดเยอะมาก เวลาเราพูดให้พี่ๆซื้อของใช่ไหม เราต้องทำท่าด้วย วันนี้ส่วนลดเยอะมากทุกคน ลองสิ โอเค กินอยู่ เรื่องสิวนะคะของเรามีซิงค์คือใครที่เป็นสิวจากการพักผ่อนน้อยนอนดึกหรือว่าสิวฮอร์โมนช่วยได้ค่ะแต่ถ้าพวกสิวจากการไม่ล้างหน้านอนหรืออะไรอันนี้ไม่ช่วย นะคะ